กลับมาอีกครั้ง ครั้งที่เท่าไรแล้วก็ไม่รู้ กับอีกหนึ่งภาคของ Call of Duty ประจำปีนี้ เดี๋ยวมันจะทำได้ดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ติดตามได้ใน Call of Duty Advanced Warfare Video Review ในเรื่องของ Advanced Warfare จะถูกวางอยู่ในช่วงปีคศ 2054 โดยเป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีได้ก้าวหน้าไปไกล แต่นั่นก็รวมถึงอานุภาพทางการทหารที่ก็ถูกพัฒนาให้สูงขึ้นมาเช่นกัน ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นมิเชล ทหารของกองกำลังสหรัฐ โดยหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ เขาก็ได้รับข้อเสนอจากประธานบริษัทแอตลาสบริษัทพัฒนาอาวุธอันดับหนึ่งของโลก โดยเขาได้เสนอให้มิเชลเข้ามาเป็นหนึ่งในกองกำลังของบริษัท และเรื่องราวของ Call of Duty ภาคใหม่ก็ได้เริ่มขึ้นจากตรงนี้ ในช่วงแรก การวางโครงเรื่องของ Advanced Warfare จะค่อนข้างให้บรรยากาศที่ต่างไปจาก Call of Duty ภาคก่อนๆ แต่พอเอาเข้าจริง มันก็จะเป็นการตามล่าผู้ร้ายในสไตล์เดิมของซีรีส์ พร้อมด้วยฉากตื่นเต้นลุ้นระทึกที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี และ Advanced Warfare จะใช้การเปิดเรื่องที่ค่อนข้างหนักแน่น แต่เมื่อเราเล่นไปจนถึงครึ่งหลัง เราจะพบว่าเนื้อเรื่องกลับอ่อนลงไปมาก ผิดกับบรรยากาศในช่วงแรกที่เกมสร้างมาตลอด และก็ยิ่งทำให้การใช้ดารารุ่นใหญ่อย่างเควินสเปซี่ผู้ที่เข้ามารับบทโจนาธานไอออนส์ก็ดูไม่ค่อยจะสมราคาค่าตัวสักเท่าไหร่ ก็น่าจะตรงตามชื่อของภาคนี้ Advanced Warfare จะนำเสนอโลกในยุคอนาคตที่ให้บรรยากาศเหมือนกับในภาค Black Ops 2 โดยตัวชูโรงในภาคนี้จะเป็นในส่วนของชุด Exoskeleton Suit ที่จะเสริมพลังเหนือมนุษย์ให้กับผู้สวมใส่ทำให้มันนำรูปแบบการเล่นใหม่ๆมาสู่โลกของ Call of Duty ในแต่ละภารกิจจะมีการเปิดโอกาสให้เราได้ใช้ลูกเล่นของชุด Exo และก็รวมถึงการออกแบบฉากในเกมที่ต่างไปจาก Call of Duty ภาคก่อนๆเพื่อมันสามารถรองรับเกมการเล่นที่หลากหลายกว่าเดิม แล้วก็เช่นเดียวกับในโหมดเนื้อเรื่อง การออกแบบฉากในโหมด Multiplayer ก็จะถูกออกแบบให้มีพื้นที่หลายระดับ เพื่อผู้เล่นสามารถออกลีลาผาดโผนกันได้เต็มที่ และเมื่อนำมารวมกับสไตล์การออกแบบแผนที่ของ Call of Duty ที่มันก็ทำออกมาได้สนุกอยู่แล้ว โหมด Multiplayer ของ Advanced Warfare ก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่สุดแล้วในภาคนี้ แต่ก็ต้องขอพูดอย่างเจ็บใจเลยว่าของใหม่ที่ภาคนี้นำเสนอออกมา มันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆ เพราะแม้ว่าผู้เล่นจะได้ลองเกมการเล่นใหม่ๆอยู่ในจังหวะหนึ่ง แต่พอเล่นไปได้สักพัก มันก็จะพาเรากลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมๆของ Call of Duty เรียกว่าได้เล่นของใหม่ยังไม่ทันจะคุ้มเงินกันเลย และโหมด Co-op ในภาคนี้ก็เป็นการดึงเอาโหมด Survival จากภาค Ghost มาใช้แทบจะทั้งดุนทำให้มันไม่ค่อยจะเป็นที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ และที่แย่ที่สุดก็คือการที่เกมตัดเอาโหมดซอมบี้มาขายในรูปแบบของ DLC ทั้งๆที่ยังไม่เคยมี Call of Duty ภาคไหนที่ตัดเอาโหมดพิเศษมาขายแยกแบบนี้ ก็เห็นกันได้ชัดเลยว่าเจ้าของซีรีส์นี้เริ่มจะหน้าเลือดมากขึ้นทุกปี ในส่วนของเกมการเล่น Advanced Warfare ก็ยังคงเป็นมหากรรมบู๊ล้างผลาญเหมือนเดิมไม่ต่างจากภาคก่อนๆแต่ในส่วนที่น่าสนใจก็คือการที่เกมเพิ่มระบบการเล่นแบบใหม่เข้ามา เช่นการลอบเร้นเข้าสู่เป้าหมาย โดยผสมกับการใช้พลังของชุด Exosuit ที่นอกจากมันจะสร้างความแปลกใหม่ มันยังดูน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเดิม แต่ก็อย่างที่ผมบอกบรรดาลูกเล่นใหม่ๆที่เสริมเข้ามา เราจะมีโอกาสได้เล่นมันอยู่ไม่กี่ภารกิจ และนอกจากในส่วนของพลังชุด Exo ตัวเกมก็พยายามจะใส่ระบบการขับยานพาหนะหลายๆแบบ ซึ่งในบางฉากก็พอจะสร้างความตื่นเต้นได้บ้าง แต่ระบบการขับขี่ยานพาหนะบางชนิด มันก็ยังดูไม่ค่อยเที่ยงตรงสักเท่าไหร่ทำให้ฉากเกมในจังหวะนั้นจะดูแปลกๆ แล้วก็ดูไม่ค่อยจำเป็นที่เราจะต้องเป็นคนเล่นเองเลย แต่คงจะมีผู้เล่นจำนวนไม่น้อย ที่ซื้อ Call of Duty มาเพื่อกะจะซัดกับผู้เล่นคนอื่นโดยเฉพาะ และด้วยระบบของชุด Exosuit มันก็ได้ทำให้โหมด multiplayer ในภาคนี้ดุเดือดยิ่งกว่าภาคก่อนๆแม้ระบบปืนกับโหมดการเล่น จะค่อนข้างให้อารมณ์แบบเดิมๆ แต่ด้วยรูปแบบของแผนที่และการเคลื่อนไหวแบบเต็ม speed ของผู้เล่น จะให้อารมณ์ที่เหมือนกับเกมแนว Shooting Arena อย่าง Unreal หรือไม่ก็ Quake เลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครที่ยังติดรูปแบบการเล่นเดิมๆของ Call of Duty ก็อาจจะไม่ชอบโหมด multiplayer แบบ High Speed ของภาคนี้ก็เป็นได้ และด้วยความที่พวกเราส่วนใหญ่ ก็น่าจะเล่นเกมนี้กันบนเครื่อง PC แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าสังคมของ Call of Duty บนเครื่อง PC มันก็สู้ฝั่งคอนโซลไม่ได้อยู่แล้วทำให้การหาเพื่อนในโหมดเกมต่างๆ จะไม่ค่อยมีให้เราเลือกสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะเล่นอยู่แค่ประมาณ 3-4 โหมดหลักๆทำให้เราแทบจะไม่มีโอกาสแตะโหมดใหม่ๆของภาคนี้เลย และนั่นก็ยังรวมถึงการที่เราจะต้องเล่นร่วมกับคนต่างชาติ ที่มันก็จะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำกันทางอินเทอร์เน็ตเป็นประจำและถ้าหากว่าเกมเลือกให้เราเป็น host เราก็จะสามารถไล่ถล่มผู้เล่นคนอื่นได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าผู้เล่นที่เป็น host อยู่ห่างจากเราเกินไปนั่นก็จะทำให้เราแทบจะยิงใครไม่โดน และเราก็จะถูกผู้เล่นที่ ping น้อยกว่ายิงเอาซะจนเสียคน เล่นเอาผมแทบอยากจะกระโดดเตะหลอดไฟซะจริงๆ แต่ว่าปัญหานี้มันก็คือปัญหาเดิมจากภาค Ghost ที่มันก็ยังคงใช้ระบบหาห้องเล่นในแบบเดียวกัน แต่ด้วยระบบการเล่นที่โลดโผนและลื่นไหลกว่า ก็ทำให้ Advanced Warfare น่าจะเป็นที่ถูกใจของแฟนๆ มากกว่าภาค Ghost แต่เราก็ต้องยอมรับกับความจริงที่โหดร้าย เพราะระบบ multiplayer ของเกมนี้ก็คงจะไม่เหมาะกับการเล่นบนเครื่อง PC และก็ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นในแถบประเทศบ้านเราสักเท่าไหร่ และหลายคนที่ได้ติดตามภาพยนตร์ตัวอย่างของ Advanced Warfare มาก่อน ก็น่าจะรู้สึกทึ่งไปกับกราฟิกที่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิม และก็เป็นข่าวดีที่เกมเวอร์ชัน PC สามารถ port มาได้ดีกว่าภาค Ghost อยู่พอสมควรโดยมันจะไม่มีปัญหาของการกินแรงเครื่องอย่างหนักอีกต่อไป พร้อมทั้งยังมีตัวเลือกในการตั้งค่ากราฟิกที่ละเอียดขึ้นกว่าเดิม แต่เมื่อเราลองมาสังเกตคุณภาพกราฟิกกันดีๆ เราจะพบว่าเกมได้ทำการหลอกตาเราอยู่ไม่น้อย โดยเกมจะดูสวยงามลื่นไหลในฉากที่เป็น cutscene เพราะมันจะใช้เอฟเฟกต์ Depth of Field กับ Motion Blur เพื่อทำให้ภาพดูสวยงามมากกว่าเดิม แต่เมื่อเกมตัดเข้าสู่การควบคุมของผู้เล่น เอฟเฟกต์เหล่านี้จะหายไปทำให้ภาพเกมกลับมาดูไม่ต่างจาก Call of Duty ภาคก่อนๆแม้ว่ารายละเอียด texture จะดูคมขึ้นกว่าที่เห็นในภาค Ghost แต่พอดูภาพโดยรวม เราก็ยังรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ next gen ไปไกลจากเดิมสักเท่าไหร่ แต่ถึงยังไง Call of Duty ก็เป็นเกม port จากเครื่องคอนโซลวันยันค่ำนั่นก็ทำให้มันมีปัญหาในการตั้งค่าเมาส์ในเกม โดยมันจะแสดงด้วยแถบเลื่อนที่ไม่ค่อยละเอียด แถมตัวเกมก็ยังมีการใช้ระบบตัวเร่งเมาส์ที่ปิดทิ้งไม่ได้ทำให้การลากเมาส์ของแต่ละคนอาจจะมีอาการวืดออกไปจากจุดที่เราตั้งใจจะเล็งนี่ยังไม่ต้องพูดถึงอาการภาพกระตุกเล็กน้อย ที่น่าจะเกิดจากความละเอียดของเมาส์ที่ไม่ได้เรื่อง ซึ่งถ้าเราลองเปลี่ยนไปใช้จอยเล่น เราจะรู้สึกได้เลยว่าการควบคุมด้วยจอยเกม จะลื่นไหลไม่มีอาการติดขัด โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรใน option เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความจริงที่โหดร้าย เพราะสำหรับ Call of Duty ยังไง PC ก็ยังคงเป็นลูกเมียน้อยอยู่เหมือนเดิม ก็ถือว่า Advanced Warfare สามารถออกมากู้หน้าซีรีส์ได้อยู่บ้าง หลังจากที่ Ghost เพิ่งจะออกมาทำพังไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ด้วยความที่เกมยังใส่ลูกเล่นใหม่ๆมาน้อยไป และระบบ multiplayer ที่ไม่ค่อยจะเหมาะกับพวกเราชาว PC รวมทั้งความน่าเลือดของผู้สร้างที่ขายเกมราคาแพงไม่พอ ยังกะขาย DLC ให้พวกเราอีก เพราะงั้นใครที่คิดจะซื้อ Call of Duty ภาคนี้ ก็ลองคิดให้ดีก่อนจะจ่ายเงินแล้วกัน